มาโอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc อีกรอบนึงนะกับ Far Cry New Dawn ซึ่งวันนี้เนี่ยผมค่อนข้างเอาตรงคือค่อนข้างรีบนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะทำการขอทำการเคลียร์ outpost ด้วยกันนะวันนี้ทำการเคลียร์ทั้งสองที่เนี่ยที่นี้กับที่นี้เดี๋ยวผมขอเคลียร์ outpost หน่อยด้วยกันเพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วมั้งเท่าที่ผมทำได้นะครับโอเค เดี๋ยวไปเติมกระสุนก่อน ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ไปทำการฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วไปเก็บพวกทรัพยากรมาจากแถวแถวรอบๆเนี่ย ถ้าท่านโอ้ยลิ้นกวนอีกแล้วถ้าท่านผู้ชมดูนะครับว่า part ก่อนเนี่ย part ก่อนมันจะมียังไม่เก็บยังเก็บอันนี้ไม่ครบเลยช่างมัน ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมดูก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะมีพวกแบบว่าพวกกล่องทรัพยากรหรือต่างๆ อะไรเยอะกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยไม่มีแล้วผมเคลียร์ไปหมดแล้ว สะอาดไกสะอาดเกลี้ยงมา ดูดิผมยัง craft รถได้อยู่ขาดอีกกี่อันวะเนี่ย โอ้โหนิดเดียว โอเคค่อยไปปล้นจากพวกไฮเวย์เมนเอามาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ระยะทางอีก1,000กว่าเมตรเลยเหรอ เฮ้ย มีรถไง รถอยู่นี้ ไป เดินไปตึงๆครับผม นี่ไง เจอละ ผมบอกก่อนนะครับว่าเวลาที่ผมอัดตอนนี้นี่คือ6 ทุ่ม โอ้ยไอ้ยี่ลิ้นกูอะไรเนี่ย เวลาที่ผมอัดตอนนี้คือ6 โมงเย็น เออ6 โมงเย็นกำลัง6 โมงเย็นมันก็1 ทุ่มแล้ว
Saw my life pass before my eyes.
เอาเราจะจัดการยังไงดีไอ้พวกเลเวล3แต่ปืนกูก็เลเวล3ทั้งนั้นน่ะอ่ะมันไม่สนใจผมหรอกมันจะสนใจไอ้โอเค ระหว่างนี้แหละได้เวลาปล้นรถแล้วกูปล้นรถไปเลย <laughs> ผมไม่อยากสู้กับไอ้เสือนะแม่งเปลืองกระสุนชิบหายไปเนี่ยเขาเรียกว่าวิธีที่ทางฉลาดไปพรางตัวไปก่อนเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูต้องกลับรถใช่ไหมเนี่ยโอเคโอเคโอเคมามาอ่ะโอเค ไปกันเลย1,000 เมตรเฮ้ยเห็นอย่างนี้อดใจไม่ได้เลยเห็นอย่างนี้กูอดใจไม่ได้เลยอ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้มึงยิงทะลุประตูใช่ไหมเนี่ยว่าแต่เฮลเอ้ยเอ้ยมันเห็นอยู่ไปเราไปไอ้ <laughs> what the fuck bro เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมให้โอกาสแก้ตัวอีกรอบด้วยกันแม่งไม่มันจะก็เป็นหนักจริงๆแหละ เอาไงดีเราให้ molotov ไหม สวัสดีครับพี่ เอ้ยกูไปละ ไม่เห็นกูด้วยนะประเด็นนะ โอเคไป ปิด ตายหนึ่ง สวย อีกหนึ่ง สวยไปตายหมด ไม่เหลือ ไม่เหลือก็เยี่ยแล้วเหลืออยู่ เฮ้ยอย่าไปสนใจดีกว่า คืออันนี้ผมทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ลองอีกรอบหนึ่งอะรอบสุดท้ายละ โอเคน่าจะไม่ได้จริงๆอะโอเคไปดีกว่า จับกูได้เหรอฮะตามไม่ทันหรอก ขับรถเว้ยโอเคไปกัน มาโอเค ผมก็จะเอารถคันนี้เลยมันขับซิ่งดี ก็น่าจะ เหมาะแล้วมั้งเนี่ยดูสไตล์รถเดี๋ยวโอ้ ซ่อมก่อนเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้มาโอเค โอ้ ประเด็นคือปืนเก็บเสียงผมมีแค่อันเดียว ใช่ครับแค่อันเดียว just one gun แค่ปืนเดียวแค่ปืนเดียว โอเค อันนี้ผมต้องสำรวจพื้นที่ก่อนคราวนี้ผมจะต้องแบบทำให้มันละเอียดสุดแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผม stealth outpost ให้ part ก่อนๆดูคือไม่ค่อยได้มาตรฐานในการ stealth นะเอาตรงๆสำหรับผมมาโอเค โอ้หนึ่งโอ้สามตัวเลย แต่ปืนกูก็ยิงได้อยู่ใช่ไหมเพราะมันเก็บเสียง ก็ใช่แล้วมั้ง โอเค ก่อนนี้นี่กูขอยิงอันนี้ก่อน สวย มา ไม่มี alarm ให้พวกมึงแล้ว จริงๆผมมันน่าจะมีเยอะกว่านี้อีกแหละแต่ว่าผมค่อยไปสำรวจด้านล่างเอาเพราะข้างบนมันถูกบดบัง ทัศนวิสัย มันถูกบดบังเกือบโอ้ my god holy shit โอ้เอ้ย bro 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 not funny not funny โอเค มา เอาไงดีเราต้องไปเคลียร์จุดที่มีศัตรูมันน้อยๆก่อน ที่ตรงนี้หวังว่าจะไม่มีคนเยอะนะ ถึงกู stealth ไปก็งั้นๆนะเพราะว่ากูมีปืนเก็บเสียงแล้วมันเคาะมันยิงหัวนัดเดียวก็ตายยิงสองครั้งก็ตายแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าปืนผมมันเป็นต่างระดับเลเวลไง ขี้โกงไหม ขี้โกงโคตรขี้โกงเลย เฮ้ยมันนี่ อะไรนี่เสียบเข้าจักรแลเสียบเข้าไปหัวอีก สวย ไม่มี nothing good good โอเค มา ฮึบโอเค เอาไงดีผมไป stealth ตรงไหนดีตรงนี้ก่อนก็ได้ ฮึบ เฮ้ยมันจะมาตรงนี้เหรอวะ ไม่ สวย
Stop the music!
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวอ้าวชิบหายแล้วเปิดดิครับรออะไรจับกูได้แล้วแต่อย่างนั้นก็ไม่โดน alarm ว่ะ มึงจะไปทำอะไรอุ้ยมันเอาปืนกลหนักปืนกลหนักไม่ได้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 อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้ปืนกลหนัก ไม่ได้เลยกูยิงหัวนัดเดียวเสือกได้ยิน อ่ะกูมึงสู้กูเหรอฮะ <laughs> โกงเลยโอเคมา โอเค ต่อยมึงอีกดอกนึง มา สุดท้าย ขอจบด้วยลูกซอง นี่อ้าวไม่ตัวสุดท้ายเหรอวะ ยังมีอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย เสียงมันอยู่แถวนี้แถวนี้วะ ไงเจอแล้ว นี่ ยิงเลย สวยสวยโอเค โอเค มา ได้เวลาเป็นหลูดของคนอื่นแล้วกูต้องหาทรัพยากรมาเพิ่ม ฮึบโอเคมา ขึ้นไปตรงนี้ก่อน โอเค
You've already made a difference being here.
ไม่มีอะไรเลย nothing โอเค ตรงนี้ล่ะ จะมีอะไรไหมเอ้ยตู้เซฟ วานหมูเลย ไปครับไขตู้เซฟกันยาวๆ ผมจำได้ว่าสถานที่นี้ใน ฟ้าเฮีย ใน Far Cry 5มันเหมือนเป็นหอสังเกตการณ์อะไรสักอย่างนี่แหละที่แบบอยู่บนเทือกเขาตอนนี้มันกลายไปเป็น หาหิวอะไรก็ไม่รู้ โอเคมีอะไรอีกบ่มีอะไรอีกไหม
Hope our side's treating you well.
ไม่มีไปหาดูดิว่า อาวุธปืนผมมีอะไร
Give the dish a bit more juice, we might reestablish contact out.
บ้าง โอเค อ่ะดูดิอาวุธพวกนี้มีอะไรครับบ้างลูกซองอุ้ยเฮ้ยได้เหรอเยสได้แล้วเยสเยส เอาเลยไหมเอาเลยจัดเลยปืนที่ฉันใฝ่ฝัน ส่วนปืนพกผมขอเปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วกันอย่างน้อยก็ได้ปืนที่สมใจมาแล้วดูดิทรัพยากรผมเหลือเท่าไหร่ inventory พูดถูกไหมเนี่ย inventory อันนี้ถือว่าเยอะแต่ว่าอันนี้ค่อนข้างน้อยผมต้องไปหาเพิ่มแต่ ไทเทเนียมเหรอ โอ้11อันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหา loot อยู่ตู้เซฟเอาก็ได้ตู้เซฟมีเยอะแยะ โอเคมาเราไปไหนต่อดี มาตรงนี้ต่อเลย มาคลิปนี้ ผมค่อนข้าง
We're lucky to be alive after that crash.
สั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมต้องไปเรียบ นี่มันเป็นไรวะวันนี้นะ <laughs> ผมต้องรีบไปเคลียร์งานก่อนนะครับไปเคลียร์งานอันนี้ไงรถโปรดของผมอยู่นี่โอเคไป มีอะไรอีกไหมตรงนี้หรือไปคิวหรือไปจัดการตรงนี้อะไปบีสคิวก็ยังดี โอเคไปกัน ไปเคลียร์เอาโพสตรงนี้กัน คนจริงเขาขับลงเขาอย่างนี้เลยนี่คนอย่างกูนี่เขาขับลงเขากัน แล้วแม่งไม่ชนต้นไม้ด้วยนะเก่ง ไม่ชนต้นไม้ด้วย วิ่งลงมาโคตรสง่างามเลย โอเคมา ไปกัน ขับฝ่าดงป่าต้นไม้โอ้ย โดนจนได้ เอาแล้วติด อ๋อไม่ ขนาดนั้น ไปกัน โอเคมาถึงแล้วสถานที่แล้ว ออกรถเลย โอเคดูดิมีอะไรบ้าง มีปืนเก็บเสียงขออย่าให้โดนอารามก็พอ นี่ไงมีแทงน้ำใช่ไหมน่าจะแทงน้ำใช่น่าจะแทงน้ำใช่แทงน้ำแหละ ไป ดูดิว่ามีอะไรให้ผมสำรวจบ้างไม่ใช่สำรวจดิมีอะไรให้มีอารามให้กูยิงไหมเนี่ยอารามเหรอโอ้โห โอ้ยเยอะนะ2 3ไอ้สไนดีน่ากลัวสุดตามมันก็ดีเหลือเกิน โอเค โอ้โหมีตัวเกาะหนัก ปืนกลหนัก2ตัวเลยเหรอ แล้วก็น่าจะมีอีกเพียบ สิ่งแรกที่ผมควรไปจัดการก็คือไอ้หมอนั่นแล้วใครทัก message มาว่าไม่รู้ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะแต่ว่าผมชาร์จโทรศัพท์ไว้ ไม่ได้ใกล้ผมขนาดนั้นแต่ว่าอยู่ไกลอยู่นั่นแหละ ไอ้หมอนี่มันจะทำอะไรฮะ ก่อนทำอะไรขอไปจัดการ อารามก่อนเลย มาอาราม เอ๊ะอะไรโอ้นึกว่ามันจับได้แล้ว ไม่ต้องพูดเกือบแล้วกู มีอีกเหรอ เอาไงดี ควรไปจัดการตรงไหนดี ยิงปืนกลเลยไหม ไม่น่าใช่ไอเดียที่ดี อุ๊ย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  เอาไงดี ไปปีนเอาเป็นลิงเป็นลิง สวยแตกไปหนึ่ง โอเค เว้ยมันจะเห็นผมไหมนะ เฮ้ย อันนี้ก่อนนะ มือสั่นมือสั่น เออสวยมา เอาไงดีกับตรงนี้ ไปเคลียร์ก่อนไหม แต่ไอ้ซาไนมันเดินไปเดินมาตลอดนะ เอาไงดี มันจะจับได้ไหมเออขอคิดก่อนนะไปเอาตรงไหนดี ว่าตรงนี้แหละเหมาะสุดละ อุ๊ยอุ๊ยชิบหายแล้ว อ้าวจับไม่ได้ซะด้วย หวานหมูเลยอย่างเงี้ย มาลงแบบ ตาย โอเค เหมือนหน่วยสว่าน ไม่มีอะไรอยู่ไม่มีใครอยู่ข้างในเนาะ ถ้ามีดีเหี้ยเลยนะเอาตรง โอเค เชียม <laughs> หันหลังอย่างนี้เสร็จผมดีครับ <laughs> 300นะ damage เลยเหรอ อ้าวไม่หมดเหรอ เฮ้ยยังเหลืออีกแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะเหลืออีก คนเดียวไม่ก็สอง ผมอาจจะสำรวจไม่เพียงพอถ้าเป็นผมเป็นคนอยู่ในเอาเป็นพวกไฮเวย์เมนอยู่ในเอาโพนี่ผมคงสงสัยว่าเพื่อนกูหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ เออเอาตรง เออสวยไม่โดนจับตัว ฮู้ โอเค เนี่ย เดี๋ยวเอทานอลมาเพิ่มปกติมันจะได้แค่25เพราะผมถูกจับได้แล้วมันแต่ว่าไม่โดน alarm อันนี้ไม่โดนทั้งสองเลย ไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ถูกจับได้แล้วก็ไม่โดน alarm นั่นแหละ โอเค มีอะไรให้ไปเก็บอีกไหม โอ้ มีอะไรไหมข้างในนี้ไม่มี เก็บมีตู้เซฟไหมวะอยากได้ตู้เซฟมากผมต้องการไทเทเนียมด่วนด่วน ปิด ตอนนี้เขาปลูกไก่เขาปลูกไก่โอ้ยไอ้เหี้ยเอาเข้าไป มาเฮ้ยล็อก เฮ้ยตู้เซฟนี่ไง โอเคสวยมา ฮึบ โอเค เราไปเคลียร์ไหนต่อดี ผมว่าไปจบภารกิจนี้กันเลยกัน แค่อีก800กว่าเมตร กระสุนทุกอย่างครบ โอเคไม่มีการขาดเกินขาดเหลืออะไรใดทั้งสิ้น very good ไปกันเดี๋ยว mark ไว้ก่อน ฮึบไปกัน โอเคมา ตรงนี้แหละ supply drop แต่ผมจะขอไม่ไปเก็บ supply เพื่อไม่ให้เกิดความ เดือดร้อนนะครับ
Whenever you get to the train yard, have a look inside the freight cars. That's where the highwaymen stash the shit they've been taking from us. That's where you'll find my gun.
ผมมาตรงไหนเนี่ยส่วนไหนกันแน่เนี่ย เฮ้ยเจอแล้วหนึ่ง ผมว่าผมควรไปหาที่ที่มัน stealth ดีกว่านี้ว่ะเอาตรง ที่มันแบบมองได้แบบ360องศานะ โอเคนี่น่าจะไม่ใช่ outpost อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาชิบหายแล้วจับกูได้ก็ โดนไอ้นี่เป่าหัวกูไปแล้วโดนปืนนี่ผมเป่าหัวไปแน่นอน อุ้ย หนึ่งตัวเฮ้ยมันเห็นสไนอ๋อไม่ใช่มันเป็นประตูไอ้นี่เฉย ยังหมีจะมาข่วนกูไหมเนี่ย ไม่มีนะโอ้โห สำรวจ แถวอื่นๆก่อน มีเจอหนึ่ง โหมาทางนี้ด้วยแฮะ เอาดีเอาไงดี What I should doing มาปึ๊บสวย สวย มา โอ้ รุนแทบตาย โอเค ผมกลัวจะโดนจับได้ไงแต่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาหรืออะไรขึ้นหมี อย่านะไม่เอานะหมี เราเป็นพันธมิตรที่ดีกับแกไม่มีทำร้ายอะไรหรอก เฮ้ย มีฟันเฟืองมาแล้วเนี่ย มี อีกไหม ไม่น่ามีหรอกมั้ง มั้งนะ I hope we have no enemy in this area. เออ โอเค หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ
Problem later if anyone stops me from getting my next meal.
เฮ้ย เหมือนมีเสียงคนโอ้โหยังไม่หมดวะ เอออ้าวเรียบร้อยแล้วเหรอ เออมา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูกลัวมันจะมา หลอยกูเนี่ย โอเคไม่มีอะไร ศัตรูน่าจะหมดแล้วนะถ้ามันเป็นอย่างนี้นะไป ประตูมันก็เปิดช้าเหลือเกิน อะไรเนี่ยโซรันเชอร์ เทสนี่ ฮะ
Don't forget to grab the materials. We'll need that stuff if we're gonna push back against the highwaymen.
โอเคครับ โอเค
Listen up. This is where we stash.
ไม่มีศัตรูแล้วเนาะ
Those saws will cut through just about anything. And whatever they don't cut through, they'll bounce off of.
อ่าฮะ พวกที่ได้ พวกนี้มันตัดทุกอย่าง
Use metal surfaces to ricochet. That'll help you get the edge on anyone using cover.
โอเคไป เปิดอันนี้มีอะไรว้ายว้ายว้าย โอ้กูยิงหมดเลย
Perfect against those shielded fuckers, too.
โอ้ เหี้ยสกังสกัง โอ้ยแต่ได้หนังมาเยอะเลยนะไม่ได้หนังมาเยอะเลย โอเค ฮึบ ไปไทเทเนียมสวย20อันด้วย มา ในนี้มีอะไรบ้าง โหรังผึ้งมันมาขึ้นในนี้เหรอ โอเคมีอะไรอีกนี่มีอะไรอีก นี่ไงเอออุ้ย ได้สปริงมาแล้วโอเคสวย มา ผมขอหาไอ้นั่นก่อนได้ไหม มึงก็อ๋อมันอยู่ในนี้กูก็ว่าอยู่เสียงมันมาจากไหน แต่ก็คงจะ ผมคงเดาถูกใจตั้งแต่แรกแล้วมั้งว่ามันต้องถูกขังไว้ในกรงถ้าไม่ถูกขังไว้ในกรงป่านนี้คง วงแตกระเนระนาดแน่นอนโอเค ฮึบ ผมขอไปหาไอ้ นั่นก่อนนะไปหาไอ้สปี นี่ครับทำทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและ ส่วนบุคคลนะครับ โอเค ไหนวะ ผมต้องการฟันเฟืองอ๋อนี่ไงเจอแล้วเย้ครบแล้วไปกัน ทุกอย่างผมน่าจะเทคทุกอย่างออกมาหมดแล้วนะ อึ๊บ มา ไป โอเคครับทุกอย่าง ว้าวอ๋อนึกว่าจะตกแล้ว โอเคไป โอ้ย เอาไม่เจ็บขนาดนั้น ตะกังเหรอเอ้ยว้าย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ฮะ โอ้โหสร้าง damage โคตรน้อยอ่ะเอาไงดี ไปละ ไม่ยีดีแม่งก็ออกมาเลยอ่ะโอ้ไม่มีอะไรเลยเนาะ ไม่มีดีก็ออกมาน่าจะเกิดจากการที่มันกระเด็น ไปใส่กันมั้งน่าจะประมาณนั้นแหละ อ๊บโอเค โอ้ผมจะกระโดดถึงเลย ฮึบ อ้าว ไม่เฉย โอเค แล้วผมจะไปยังไงนะ ปีนดิ อ๋อโอเค
I made my way out to the train yard. Come see me when you're done.
โอเคไปหาเกส งานนี้มันก็ค่อนข้าง กล้วยๆนะ งานง่ายอยู่แต่กูหวังว่าจะไม่เจอหมีมาตะปบกูระหว่างไปหาเกสอะ โอเค ดีครับน่ารักจังเลย
Thing's pretty sweet to use, isn't it?
มา เฮ้ยมีอะไรให้ดูไหมไม่มีนะ
You did good.
คนทำดีมากเลยนะ
Smacked those highwaymen right in their mouths.
ทำลายพวกไฮเวย์ เมนก็ดีเลยเก็บ
Keep the gun.
ปืนไว้นั่นนะฉัน
Like I said, my eyesight ain't what it used to be. Figure you'll get more use out of it than I will. And those supplies you collected,
แล้วก็ พวกทรัพยากรพวก
that stuff belonged to the people.
นี้ก็
Invest it back into the community. The folks in Prosperity will make the best use out of whatever you can give them, me included.
อ๋อพวกทรัพยากรพวกนั้นจะกลับ สู่ชุมชน มึงพูดเร็วชิบหายเลย
You heard right. I'm headed to Prosperity for good. You and your friends ever need training, you come see me.
คุณและเพื่อนของคุณต้องการการฝึกนะ
Take care of yourself.
แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม คือผมแปลออกแล้วแต่ไม่จับใจความไม่ทันเฉยๆโอเค จับใจความเป็นปฏิปต่อให้เป็นภาษาไทยไม่ตรงตัวจนเกินไปอ่ะ โอเค มา เรียบร้อย
All that good shit we stole fair and square, and somebody had the audacity to steal it back from us.
เออนั่นมันดีมาก เลยนะ
Now we have to go out and take more shit from you people, only this time we won't be as nice about it.
คุณเอา เครือกลับมา หา พวกเรา อือฮึ เอา challenge unlock อ๋อโอเค มาปิดคลิปดีกว่าคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดอ๋อกดชิปไม่ได้โอเคได้แล้วโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย See ya ไปขับรถเล่นต่อดีกว่า